เฮ้ยเพื่อน วันนี้เรามาทำอะไรกันวะ อ้าว มึงไม่เข้าเรียนเหรอ อาจารย์คอยพูดเรื่องโน้มน้าว เรื่องอะไรก็ได้เพื่อน โอเค โอเค โอเคอะไร มึงรู้เหรอว่ามึงจะพูดเรื่องอะไร ฮะ เธอ รู้ดิ เรื่องความรัก รักในวัยเรียน ก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน แม่นบ๊อบเบิร์ดโทษที กูกลางร่มว่ะ
ให้ฉันเข้าไปไขว่คว้า อยู่ๆเธอก็มาหา
ถ้าเกิดใครเข้ามาในคลิปนะครับ โปรดเปิดใจ เปิดใจนะ ไม่ใช่เปิดเสื้อ แหม เดี๋ยวก็เห็นหน้าอกกันหมดหรอกทุกคนเอ้ย โอเคครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Anansit Ming ขวัญเจริญกิจนะครับผม 047 นะครับ ส่วนเลขข้างหน้านี้จำไม่ได้นะ <laughs> อยู่ปวส1ของ L2 ครับผม เรียนแผนก เอ้ย รู้อยู่แล้ว ลงคลิปขนาดนี้ต้องรู้ โอเคนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการโน้มน้าวใจความรักในวัยเรียนครับ
นี่พวกเธอ รู้ไหม รักในวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน
แต่หนูไม่สนค่ะ เพราะ หนูกางร่มก่อนจุดเทียน
การมีความรักถือเป็นสิ่งที่ดีมากครับ ถ้าเรานั้นรู้จักที่จะแยกแยะอะไรควร อะไรไม่ควร โดยเฉพาะในวัยเรียนนั้นสามารถที่จะมีความรักได้ แต่เราต้องรู้ขอบเขตและการดูแลของผู้ปกครองด้วยเพื่อไม่ให้เรานอกลู่นอกทางนะครับผม นอกลู่นอกทางไงครับ เช่นแบบเวลาเราเรียนเสร็จสำหรับผมว่าน่าจะ เรามาเข้าเรื่องความรักเลย บางคนคิดว่าความรักคือกำลังใจที่ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมีกำลังใจมีความสุขเมื่อคุณได้คุยและคุณได้พบปะความรักมีพบมีจากเรารักแม้จะเป็นเรื่องที่ผิดเช่นแบบเขาทำผิดกับเราก็แล้วกูก็ยังรักคนนี้ใช่ไหมทุกคนหักอกเราแล้วหักอกอีกเรา เว้ยแต่ก็ไม่ได้มีหลายคนนะครับที่มองว่าความรักเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีบางคนก็มองเรื่องเป็นเรื่องไร้สาระน่ารำคาญน่าเบื่อเฮ้ย ความรักมันน่ารำคาญ น่าเบื่อเหรอจริงเหรอไร้สาระจริงเหรอข้อดีของการมีความรักแล้วก็ข้อเสียของการมีความรักโอเคข้อดีของความรักวันนี้ผมจะมาอ่านให้ฟังวันนี้เป็นวันที่ นี่22นะนั่นก็22ธันวาคมข้อดีของความรักคือเราจะได้รับประสบการณ์ในการมีความรักและยังทำให้เรารู้ว่าการมีความรักนั้นทำให้เรารู้สึกอย่างไร รู้สึกรักเป็นยังไงโอ้นี่มีความสุขโอ้ยไม่เครียดร่าเริงอารมณ์โอ้ดีตลอดเวลาหน้าตาเบิกบานด้วยโอ้ สิบแมนว่า แม่นแท้ และที่สำคัญที่สุดนะคือการรักพ่อแม่ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยดูความสำเร็จของเรานะครับผม แต่ข้อเสียของความรักนั่นก็คือ เรามักจะรักคนบางคนมากเกินไป รักต้องรักให้เป็นอย่างที่บอกเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ารักสิ่งที่ควรแล้วก็ไม่ควรนะครับผมรักในวัยเรียน ผมจะมาบอกข้อดีก็คือ มันทำให้เราเนี่ย มีกำลังใจในการไปโรงเรียน ใช่ไหมใครเคยมีความรักในวัยเรียนข้อเสียอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมว่า รักแล้วเอางานเอาการนะ เอาหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบ แต่แล้วผมจะมาบอกผลกระทบ ที่ตามมาความรักในวัยเรียนนะครับผม ถ้าเราใช้ความรักในทางที่ผิด เราจะมีปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต อีกทั้งยังทำให้พ่อแม่ครูอาจารย์ และเพื่อนฝูงเสียใจด้วย ผลกระทบนั้นมีหลายอย่างครับ ซึ่ง บางอย่างไม่ต้องพูดก็รู้สึก
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เอครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ ความรักในวัยเรียนอย่างที่กล่าวไปนะครับผมมันก็มีดีและไม่ดี ก็ มันสุดแล้วแต่ท่านจะเอานำเอาไปใช้นะครับผม วันนี้ก็ สวัสดีครับผม